วันนี้เราจะพาไปดูการประกอบข้างโอเพนของรีด125นะคะซึ่งรถในวันนี้ก็เป็นรถลูกค้าประจำของเราเองเพิ่งถอยออกมาใหม่ป้ายแดงเลยค่ะก่อนหน้านี้ P C X ลูก6 3พี่เขาบอกว่า้อใจนะครับเตืดน ก็โอเคค่ะก่อนอื่น <g ül> ก็ต้องมาจัดทรงโหลดหน้ากันหน่อยนะคะเราจะติดตั้งสปริงโหลดโชคหน้านะคะเป็นสปริงโหลดในแกนไม่ตัดแกนนะคะสามารถทํากับเดิมได้พร้อมเซตอัพน้ํามันโช๊กนะคะที่ร้านจะใช้เป็นน้ํามันโชคของวิลลอยนะคะเบอร์ er 15ซึ่งถือว่าเป็นน้ํามันโชคที่มีคุณภาพที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะคะมาต่อไปก็ถึงคิวชุดข้างโอเพนของเราบ้างแล้วค่ะซึ่งอันดับแรกเลยเดี๋ยวช่างจะติดตั้ง เรือนลิ้นเล่งแท้คว้านใบ30มิมลก่อนนะคะก็จะเป็นการประกอบตัวลิ้นนะคะเข้ากับท้ายลิ้นเจียที่เราคว้านมาแล้วนะคะให้มันเท่ากันทุกองศารับกับเรือลิ้นเล่งแท้คว้านใบ30มิมลนะคะตัวนี้นะคะถ้าเอาของเดิมมาสลับกับเราเพิ่มเงินอีก1,300บาทพร้อมติดตั้งก็จะได้ท้ายลิ้นเจียไปด้วยนะคะนี่ให้ดูฝาถังน้ำมัน <c oughs> โอเคช่าง okay. ก็ติดตั้งเรือลิ้นเล่งแล้วนะคะนี่ใส่เข้าไปลูกค้าท่านใดทำเองได้สามารถมาซื้ออะไรไปติดตั้งได้เลยนะคะถอดเรือนเดิมมาสับกับเราก็พันหนึ่งพร้อมท้ายลิ้นเจียค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปท่อกลองเลดนะคะช่างก็เจาะหมอกรองเดิมนะคะใช้หัวเจียนะคะในการตัดตกแต่งให้มันสวยงามาแล้วก็ใส่ยางกันน้ำด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีแบบเศษสกปรกหรือน้ำอะไรแบบนี้เข้าไปข้างในเรือลินเล่งเราติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญน,นะคะแต่ถ้าทำเองได้สามารถเข้ามาซื้อท่อกลองเลดที่ร้านได้เลยค่ะราคา 390ยังไม่รวมติดตั้งนะคะขันน็อตอะไรใดๆเสร็จแล้วก็เอาท่อกองเลดใส่เข้าไปเลยจ้ะแบบนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะถ่ายแทบไม่ทัานเอามาดูเปิดชุดข้างติดตั้งชามแล้วคะ่ะเป็นไงคะใหม่สวยเลยนี่รถ22กิโลเมตรอะทุกคนรถเพิ่องออกมาใส่พานอะดูสิทุกคนตัวหนังสือยังอยู่ครบคิดดูพระคงพระคัดใดๆใหม่กริปนะคะเนี่ยกลิ่นของความใหม่อะ่ะโอ้ยเนี่ย ของใหม่ชามเดิมเม็ดเดิมนะคะของเดิมเราเก็บคืนเจ้าของทุกชิ้นนะคะอันนี้ก็จัดเก็บให้เรียบร้อยอันดับต่อไปก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเฟืองท้ายแต่งก่อนนะคะอันนี้ก็ถ่ายน้ามันเฟืองท้ายเดิมออกเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เฟืองท้ายแต่ง14ฟันเข้าไปนะคะนี่นะคะแกะของใหม่เข้ามาเลยใส่ไป14ฟันไหมสิบสี่สนี่ใส่แล้ว นี่13ฟันเราเก็บใส่กล่องคืนเจ้าของเช่นเดิมนะคะติดตั้งเข้าไปนะะเรียบร้อยเราจะพยายามทำให้พื้นที่บริเวณที่เราทำรถเนี่ยสะอาดที่สุดนะคะโดยเฉพาะในส่วนของเฟืองท้ายนี่ถ้าสกรปรกหรือมีเศษหินเศษอะไรเข้าไปเนี่ยขีข่่ไปเฟืองท้ายแตกได้เลยนะคะเรามีจำหน่ายสำหรับลูกค้าที่สามารถนำไปติดตั้งเองได้นะคะ 650บาทพร้อมน้ำมันเฟืองท้ายโมตุนค่ะติดตั้งผ้าคลัตคาร์าบอนก้ามแท้ที่ลูกค้าซื้อไปก่อนหน้านี้นะคะจุดสำคัญตรงนี้นะคะกิบล็อกผ้าคลัตต้องล็อกให้แน่นนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะมาถึงขั้นตอนการติดตั้งชามปรับองศาแต่งนะคะ าการไล่4หรือ6เม็ดเนี่ยอยู่ที่ช่างพิจารณาให้เลยนะคะเราจะไล่น้ำหนักให้ตรงตามสเปคของตัวคนขี่เราจะไล่เข้าหาคนขี่นะคะไม่ได้ไล่ให้ช่างขี่เพราะฉะนั้นอยู่ที่ช่างจะพิจารณาว่าจะใส่4เม็ดหรือ6เม็ดนะคะ ก็ชุดชามปรับองศานะคะปกติเราจะขายอยู่ที่ชุดละ1 0 9 0บาทยังไม่รวมเม็ดคัดแต่งนะคะลูกค้าอยากได้เม็ดคัดแต่งที่ร้านก็จะมีขายเม็ดละย5 5บาทนะส่วนลูกค้าท่านใดไม่สะดวกที่จะติดตั้งเองสามารถเข้ามาให้ที่ร้านนะคะติดตั้งแล้วก็ไล่ให้ราคาจะอยู่ที่1,650บบาทพร้อมเม็ดพร้อมติดตั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประกอบฝาครอบแข็งแล้วก็เดี๋ยวออกไปเทสกันเลย <S <S เสร็จแล้วก็กลับมารีแมปนะคะมาดูค่าความสมบูรณ์ต่างๆร่วมกันกับลูกค้านะคะคนางอยู่ด้วยกันเลยดูกันตรงนี้เลยเรี้ยวทามปรับให้ดูจูนให้ดูอ่ะสดไม่สดโยนไฟไม่ไฟเอ้ยโยนไฟไม่โยนมาดูกันอยู่ข้างหลังเนี่ยลูกค้าประกบอยู่ข้างหลังนี่เลยค่ะ เนี่ยให้ดูเลขไมค์กันอีกรอบค่ะยีบสองโลเอาเลยใจมันรักเอาเลยจริงๆลูกค้าที่ร้านเราส่วนใหญ่นี่รุ่นสอวอทั้งนั้นเลยนะคะ<อ> <laughs> นี่นี่ให้ดูท่อนีอ่ท่อเดิมอมปากมไม่ใช่อัดไฟล์รีแมปเสร็จเราก็มาเช็คค่าความสมบูรณ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายนะ้ำมันเครื่องนะคะ ที่ร้านก็จะมีใบนัดเข้าใช้บริการครั้งถัดไปให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เซอร์วิสกับทางร้านสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าใครดูจบเก่งมากค่ะ